สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะ มะยูสคาร์นั่นเองนะฮะ แน่นอนที่สุดนะไปเจอผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้นะฮะเข้ามาอีกแล้วนะฮะ บอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับ ยอดฮิตเลยช่วงนี้นะฮะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เป็นตัวหน้าพนมนั่นเองนะฮะ นี่นะครับหน้าตรงนี้นะฮะจะเป็นแบบเหมือนพนมมือนะฮะตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับนะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดนะ Mitsubishi นี่ความแรงต้องยกให้เขาเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่นะครับ พี่ๆนะครับถามหากันเขาเยอะมากเอ้ยถามหากันเยอะมากนะครับ มีเข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะฮะคันนี้ น่าสนใจแล้วก็เป็นสีที่แบบสีสวยด้วยนะ สีเทานะครับ ปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับ ก็ป้ายแดงมันก็จะอยู่ล้านกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า เราเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนก็อยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ฝากด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะ รีวิวนะครับ คันนี้รบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะ บอกได้เลยว่าพี่ๆจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดนะครับ เรามีบริการนะฮะจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็มีรับประกันหลังการขาย มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ มีส่งรถให้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเลย ตามมาครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะกับเจ้าตัว Pajero Sport คันนี้นะฮะว่าน่าสนใจยังไงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่สนใจนะครับ ต้องไวนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวหน้าพนมนะครับ ก่อนตัว Minor Change นะก่อนปรับโฉมใหม่นะครับ ก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะครับ ดี ไอ ดี Common Rail นะครับนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ เป็นสีเทาด้วย แล้วก็เป็นตัว สองจุดห้า จี ที ตัวท็อปขับ สอง นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มีที่ล้างโคมไฟมาให้ด้วยนะครับ มีไฟ daytime มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ตัว body โครงสร้างนะครับ การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ warranty หลังการขายด้วยนะครับนะกระจงกระจังหน้าต่างๆ สวยๆเลยนะครับ ตัวรถนะได้เป็นสีเทานะเทาเทาแบบเทาคำๆนะครับ body แบบ บางๆเลยนะครับ รัดด้วยกับตัวยางโอตานินะฮะล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ดิสเบรกนะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ สวยๆเลยเห็นไหม นะครับโช้คเชิร์กต่างๆนะครับขับดีเลยแหละนะครับพี่ๆเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ นะดูสีเสือตัวรถนะครับ นะไม่มีเพี้ยนเลยนะครับ ตัวนี้ภายในจะได้เป็นสีดำนะครับพี่นะครับภายในสีดำเบ้าเปิดสีโครเมียมนะครับ นี่เลยนะฮะลวดลายตรงนี้นะครับ ปี สิบสี่ จะได้เป็นลายแบบเหมือนลายแบบ ลายแบบคล้ายๆ Kevlar นะครับ แต่ไม่ใช่ Kevlar ไม่รู้ว่าเขาเรียกลายอะไรนะครับ monogram หรือเปล่า นะครับนะแล้วก็มีโครเมียมนะครับกระจกไฟฟ้านะครับผมมี welcome light นะครับ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะครับ เบาะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นะดูนะครับ mark ต่างๆ อยู่ครบนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะฮะ นะฮะเรียงกันแบบสวยๆเลยนะครับ นะน็อตเนิร์ดต่างๆนะครับ ไม่มีขยับนะครับ นะสีภายในจะได้เป็นสี two-tone นะฮะสีเทาตัดกับสีดำนะครับเบาะเบิดต่างๆสวยๆนะครับเกียร์ออโต้นะครับ นะแอร์นะครับ แบบปรับแบบนี้นะครับมี navigator นะครับมีกล้องถอยหลังนะครับ ตัวนี้นะครับบลูทงบลูทูธต่างๆได้หมดเลยนะครับนะภายในค่อนข้างสวยมีจอมาให้ด้วยนะครับ ตรงกลางนะฮะ นี่นะครับเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ภายในค่อนข้างสวยแล้วก็ พี่ๆใครที่หาอยู่นะครับผมบอกเลยว่าต้องไวนะกระจกด้านหลังตัดแสงมาให้นะครับ นี่มาดูรถมาทดลองขับกันได้ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะฮะเปิดทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ นะพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะฮะดูนะครับ ตัวตะเข็บต่างๆนะครับ เดิมๆเลยนะฮะนะ ผมเพิ่งปล่อยไปนะไอตัวไมล์หมื่นไมล์หกหมื่นเพิ่งปล่อยไปนะฮะลูกค้าซื้อสดไปนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับขายดีมากนะครับ ขายดีมากนะฮะตอนนี้ถ้าปี สิบสอง ก็มีเข้ามาใหม่อยู่นะครับ ถ้าปี สิบสี่ เหลือคันนี้คันเดียวนะครับพวงมาลัย multi cruise control paddle shift นะครับผม นะจงจอต่างๆนะครับ นะมีมาให้แล้ว อันนี้จะเป็นลายสติกเกอร์นะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์ราวแล้วนะครับผม ค่อนข้างสวยภายในค่อนข้างสวยนะครับ นะช่วงลงช่วงล่างคัสทรงคัสซีต่างๆนะครับพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวรถคมสันสวยๆเลยนะฮะดูด้านหลัง มีเซ็นเซอร์มาให้มีกล้องถอยหลังมาให้นะฮะด้านหลังนะครับนะหลังคาก็จะเป็น roof rack นะครับ roof rack มาให้นะครับ นะช่วงลงช่วงล่างต่างๆ เห็นไหม สวยๆ งามๆนะครับ นะอยากให้มาดูรถตัวจริงอยากให้มาลองขับนะครับตัวน็อตด้านหลังนะครับใสๆเลยนะครับไม่มีขยับนะฮะ ตะเข็บเบ็ดอาร์ตต่างๆนะครับ นะ mark โรงงานตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับ เบาะตรงนี้สามารถพับได้นะฮะเห็นไหมพับแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่นะฮะจะพับแบบราบได้เลยนะครับ แล้วก็แอร์ด้านหลังก็มีแบบนะสามตอนไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะฮะ อ่านะครับใครสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับอ่าตัวด้านหลังนะครับกระจกด้านหลังไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนนะครับมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ นะครับ นี่นะครับในส่วนตัว เบลนะครับเบลปีสองพันสิบสี่นะครับ นะวันที่ยี่สิบเดือนแปดปีสองพันสิบสี่นะครับ เอ๊ะ รถเดือนแปดปีสองพันสิบสี่นะครับก็จะเป็นเดือนสิงหาก็จะปลายปีแล้วนะครับก็จะได้เป็นจดสิบห้านะครับผม นะพรมต่างๆก็จะเป็นของปาเจโร่แท้ๆนะครับ รายละเอียดค่อนข้างนะครับค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวย นะครับนี่นะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ ดูนะครับ mark โรงงานนะครับต่างๆอยู่ครบเลย นะตัวนงตัวน็อตต่างๆเห็นไหม นะกระจกพับปรับไฟฟ้าพวงมาลัยนะครับก็จะมีลอกหน่อยตรงนี้นะครับ นะ ตัวพวงมาลัยตรงนี้นะครับเดิมๆนะมีนิดหน่อยถลอกนะครับ เป็นหนังแท้เดิมๆนะครับมี paddle shift นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะครับ กล้องถอยหลังต่างๆมีครบเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน นะมาดูห้องเครื่องกัน ตัวนี้คือเป็นรุ่นที่แบบขายดีเลยนะฮะขายดีเลยนะครับ ดูตัวน็อตนะครับไม่มีขยับเลยนะสติ๊กเกอร์โรงงานนะครับ แก้มนะครับ เดิมๆเลย นะฮะ นี่คันหน้านะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยคันหน้า นะฮะเห็นไหมตัว mark โรงงานนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับ mark โรงงานต่างๆเครื่องนะครับนะเป็นตัวเครื่อง ดี ไอ ดี ของมันเร็วนะครับเทอร์โบต่างๆมีอยู่ครบนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนเดิมๆนะฮะ อยากให้เข้ามาดูนะฮะ นะผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับใครได้ไปคุ้มแน่นอน นะคุ้มแน่นอนกับตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับปี สองพันสิบสี่จดสิบห้า ไมล์แสนหนึ่งหมื่นสามพันนะฮะสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะผมมะยูสคาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ